การปฏิบัติราชการแทน รักษาราชการแทนและการรักษาการในตำแหน่ง ในประเด็นนี้นะครับ ผมเชื่อว่ามันจะมี2ข้อ ข้อสอบอยู่2ข้อโควต้า ข้อสอบรองเขตเมื่อกี้มันออกตั้ง2ข้อเลย คือเรื่องที่1ก็คือกรณีที่ไม่มีไม่อยู่เนี่ยให้ทำยังไง ในกรณีที่2ใครแต่งตั้ง นะครับ แต่ทีนี้ของผู้อำนวยการโรงเรียนเนี่ยผมจะพูดถึงลักษณะต่างๆที่เกี่ยวข้องด้วย เรื่องแรกครับ ปฏิบัติราชการแทน มันเป็นการกระจายอำนาจและการมอบอำนาจ ให้ตอบ2ส่วนนะครับ เป็นทั้งกระจายและเป็นทั้งมอบ ส่วนรักษาราชการแทนและรักษาการตำแหน่งเป็นได้อย่างเดียวคือการ มอบอำนาจ อันนี้คือเรื่องที่1นะครับ แล้วทำไมปฏิบัติราชการแทนเป็นได้2อย่าง เป็นกระจายด้วยเป็นการมอบด้วย เช่น การบริหารงานบุคคลเรื่องของการลา โรงเรียนผมนะครับ ใครประสงค์จะลากิจลาป่วย ให้ไปลากับคุณครูคนนี้ ซึ่งทำหน้าที่เรื่องนี้โดยตรงท่านรองบุคคล อันนี้คือกระจายมาให้ละ ส่งแผนการสอนให้ไปส่งกับท่านรองวิชาการ การขออนุญาตใช้ห้องประชุม ขอยืมโต๊ะเก้าอี้ ให้ไปขอกับท่านรองบท อันนี้คือผมกระจายไปแล้ว นอกจากกระจายแล้วผมยังให้อะไรไปด้วย ให้อำนาจในการตัดสินใจไปด้วย ดังนั้นปฏิบัติราชการแทนมันจึงเป็นการกระจายและการมอบ ส่วนรักษาราชการแทนรักษาการตำแหน่งเนี่ยก็คือปฏิบัติหน้าที่เหมือนกับเป็นผอ.โรงเรียนเลย นั่นแปลว่ารักษาราชการแทนรักษาการตำแหน่งก็คือมีอำนาจเฉกเช่นเดียวกันกับผู้มอบ ทำหน้าที่เหมือนกับตำแหน่งนั้นเลย จึงเป็นการมอบอำนาจอย่างเดียว นิยามทีนี้ปฏิบัติราชการแทนจึงเป็นการมอบหมายงานในหน้าที่บางอย่าง บางเรื่อง บางครั้ง บางเวลา บางอย่าง นะครับ เช่นแผนการสอน มีไหมผอ.มีครับ มันจะต่างกับรักษาราชการแทนกับราชการ ในตำแหน่งกรณีที่มีกับไม่มีเนี่ยแหละ อันนี้คือตัวแยก เช่น เนี่ยผมเป็นผอ.โรงเรียนเนี่ยนั่งอยู่ในห้องนี่แหละ มีผอ.ไม่มีครับ ก็อยู่ตรงนี้แหละ ท่านรองก็นั่งข้างกันไปนี่แหละ มีครับ แต่งานนี้ให้รองทำงานวิชาการให้รองวิชาการ งานบุคคลให้รองบุคคลทำ แบบนี้เรียกว่าปฏิบัติราชการแทน อีกอันนึงคือไม่มีเลยทีนี้ เอารั้วโรงเรียนเป็นตัวตั้งเลย ไม่มีเช่นย้ายไปแล้ว ตายไปแล้ว นะครับไปราชการทำให้ตัวตนเนี่ยไม่ได้อยู่ในโรงเรียน ตีความว่ามีหรือไม่สามารถปฏิบัติหน้าที่ราชการได้ ไม่มีก็คือในขณะนั้นไม่มีเลย ย้ายไปแล้วไม่มีตำแหน่งเลยอันนี้ไม่มีหรือมีแต่ไม่สามารถปฏิบัติราชการได้ คำว่าหรือมีแต่ไม่สามารถปฏิบัติราชการได้ก็คือเอารั้วโรงเรียนเลยนะเป็นตัวตั้งนะ มีอยู่แต่ไปราชการมีอยู่แต่วันนี้ไม่มามีอยู่แต่วันนี้ป่วยทำให้โรงเรียนณปัจจุบันนั้นไม่มีคนบริหารจัดการ ซึ่งหัวใจสำคัญก็คือ ในเวลาราชการ จะต้องมีคนทำหน้าที่เป็นผู้อำนวยการโรงเรียนตลอดเวลาครับ สมมติว่าภาคเช้าผอ.อยู่โรงเรียน นะครับ ภาคบ่ายมีประชุมผู้อำนวยการโรงเรียนขับรถออกนอกรั้วเลย นอกรั้วทันทีเลย นั่นแปลว่าคนที่ทำหน้าที่เป็นรักษาการในตำแหน่งจะปฏิบัติหน้าที่ทันทีเลยนะครับ ชัดเจนไหมครับต่อเลย เพราะนั้นกรณีที่ทำหน้าที่เป็นผอ.โรงเรียนในโรงเรียนให้ใช้คำว่ารักษาการในตำแหน่ง จะใช้คำว่าปฏิบัติราชการแทนก็ต่อเมื่อได้รับมอบหมายเป็นบางอย่างบางเรื่องบางครั้งบางคราวเท่านั้นครับ อันนี้คือนิยาม อันนี้คือนิยาม ประเด็นต่อมาครับวิธีการมอบ ซึ่งมันเป็นหัวใจของข้อสอบก็คือวิธีการนี่แหละ เป็นหัวใจ มอบอันแรกก็คือปฏิบัติราชการแทน ผมใช้2คำนะครับเป็นตัวตั้ง และ2คำนี้คือ keyword ที่เราจะต้องแม่น คำแรก นะครับ คือคำว่าคำหนึ่ง คำที่สองคือคำว่าพิจารณา เอาปฏิบัติราชการแทนก่อนนะครับ ปฏิบัติ ราชการแทน คำที่หนึ่งคือคำว่าคำหนึ่ง คำหนึ่งเนี่ยให้ตอบอิสระและการบริหารจัดการที่คล่องตัว ซึ่งอยู่ในมาตรา 45 เดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ เดี๋ยวพาไปดู อยู่ในมาตรา 45 อันนี้ม.45 ซึ่งมาตรา 45 เราต้องทราบอะไรบ้าง 1เนี่ยคำหนึ่งเลยแหละ 2 กฎหมายที่ใช้มอบ 3 เป็นวิธีการมอบ อันที่ 3 วิธีการมอบ นี่นะมอบต่อมอบเป็นหนังสือนี่นะ คำหนึ่งให้ตอบอิสระทีนี้ มาตรา47ครับทีนี้ เขาไม่ได้ใช้คำว่าคำหนึ่ง เขาใช้คำว่าพิจารณา ให้พิจารณาจากข้อใดอันหนึ่งคำหนึ่งอันหนึ่งพิจารณา มันจะเป็นที่มาของคำตอบถ้าถามคำหนึ่งให้ตอบอิสระ ถ้าถามพิจารณาให้ตอบ3เรื่องหนึ่ง ให้ดูการอำนวยความสะดวก แก่ประชาชน ดูอันนี้ก่อนสะดวกไหม 2นะครับให้ดูความรวดเร็วในการปฏิบัติหน้าที่ราชการ 3ให้ดูตำแหน่ง ซึ่งรับผิดชอบเรื่องใดตำแหน่งกับความรับผิดชอบ 1 2 3 ตามลำดับ อันหนึ่งคำหนึ่ง อันหนึ่งพิจารณา นะครับซึ่งมาตรา47ต้องรู้เรื่องอะไรบ้าง สิ่งที่ต้องรู้เพิ่มเติมก็คือในมิติของผู้มอบ ผู้มอบให้ทำอย่างไร และก็อีกมิติหนึ่งก็คือ ผู้รับมอบให้ทำอย่างไร ถามในผู้มอบถามในผู้รับมอบ ถ้าถามผู้มอบจะต้องกำกับ ติดตาม ถ้าไปราชการกับอยู่ที่โรงเรียน ท่านจะต้องให้เขารายงานผลการไปปฏิบัติหน้าที่ราชการถ้าไปให้รายงานภายในกี่วันครับตัวนี้15 วัน ถ้าอยู่ที่โรงเรียนเช่น ท่านรองบุคคล เดือนนี้ท่านอนุญาตให้ลากิจกี่คนลาป่วยกี่คนมีใครบ้างที่กำลังจะเกินเกณฑ์ที่กำหนดกฎหมายกำหนดอย่างเงี้ย อันนี้ภายใน30 วันก็คือเดือนละครั้ง ภาษาป่าก็คือเดือนละครั้ง อันนี้30 วัน โดยประมาณผู้รับมอบจะต้องปฏิบัติตามวัตถุประสงค์ ปฏิบัติตามวัตถุประสงค์ เป็นสาระสำคัญ ท่านครับ ผมลองสร้างเงื่อนไขแล้วลองมาวินิจฉัยร่วมกันนะครับ โจทย์ข้อนี้ผมจะถามคำว่าพิจารณานะ ผมจะเอาพิจารณาเป็นตัวตั้งนะครับ โรงเรียนแห่งหนึ่ง โรงเรียนแห่งหนึ่ง นะครับมีผอ.โรงเรียน ผอ.โรงเรียนกับรอง A A เป็นรองนะครับ รอง A ไปราชการไปรับนโยบาย จากท่านเลขาธิการกวท.ที่สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ซึ่งโรงเรียนเราเนี่ยโรงเรียนเนี่ยห่างจากเขตนะครับ80 กิโลเมตร โรงเรียนนะครับและในเวลาขณะนั้น 8.30 น.ละ รอง A เป็นรองวิชาการ ไปกับผอ.โรงเรียน โดยมีรอง B ทำหน้าที่เป็นรักษาการในตำแหน่ง โดยมีรอง C ทำหน้าที่เป็นบริหารทั่วไปบท และก็รอง D ทำหน้าที่เป็นบริหารงบประมาณ คำถามถามว่า ในขณะวันนั้นนะครับ รอง A กับผอ.ไปด้วยกัน ไปรับนโยบายจากท่านเลขาที่สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา กลุ่มนโยบายและแผน ให้ยื่นคำขอแบบปล.456 ในการขอจัดซื้อจ้างวงเงิน10 ล้านบาทในการก่อสร้างอาคารเรียน ให้ยื่นวันนั้นเลยครับ วันนั้นเลยนะยื่นที่เขตเนี่ยกลุ่มแผนเนี่ย ซึ่งรอง A ไปกับท่านผู้อำนวยการโรงเรียน รอง B เป็นรักษาการรอง C ลากิจส่วนตัว ไปพบแฟน รอง D ได้รับมอบหมายให้ไปปลูกป่าที่อบต.มอบหมายให้ไปปลูกป่าร่วมกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแล้ว ในกรณีเช่นนี้ ท่านจะพิจารณามอบอำนาจให้ใครปฏิบัติราชการแทนในการไปยื่นแบบคำของบประมาณการก่อสร้างอาคารเรียน กอไก่ ไม่ต้องใครทั้งนั้นล่ะผอ.โรงเรียนไปยื่นเองเลย ขอไข่ เนื่องจากทุกคนมีหน้าที่ผอ.ก็ไปรองก็ไปรองทุกคน บางคนก็ไม่อยู่บางคนก็มีหน้าที่ไปแล้ว ให้ครูไป โทรศัพท์ไปประสานให้ครูเนี่ยมาเสนอของงบประมาณ ครูที่โรงเรียนเหรอมาเลย เอาครูมา คอควาย B ไม่ต้องไปเฝ้าโรงเรียนหรอกรักษาการไม่ต้องไปเฝ้าให้ B มา ลอง B เอางี้ไหม ลอง C ลากิจไปแล้วและเรื่องปล456รอง C นี่รับผิดชอบโดยตรงครับการยื่นคำของงบประมาณเนี่ยผอ.โรงเรียนบอกเลยยกเลิกใบลากิจของรอง C แล้วเรียกกลับมาปฏิบัติหน้าที่ราชการ ให้ C มา หรือ รองดีครับไม่ต้องไปหรอกปลูกป่ายกเลิก รีบมาเสนอ คำของงบประมาณ ที่สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาท่านครับท่านจะไปเองหรือให้ครู หรือให้เอาขาด A นี่หว่า ให้ A วิชาการมาท่านครับเอาใครมา ลองวินิจฉัยครับ อันแรกให้ผอ.โรงเรียนไปเองเลย อันที่สองไม่ให้ใครล่ะมีหน้าที่หมดให้ครูมา อันที่สาม B เป็นรักษาการไม่ต้องไปเฝ้าโรงเรียน มา รอง C เป็นรองบทรับผิดชอบโดยตรงยกเลิกใบลากิจเลยครับให้มาเสนอ หรือ D ไปปลูกป่าไม่ต้องไปปลูกหรอก D มา หรือให้ A ซึ่งเป็นรองวิชาการซึ่งตอนนี้ก็อยู่กับผอ.นั่นแหละก็คืออยู่ที่เขต ท่านจะให้ใคร ท่านจะให้ใครไป เอายังไงดี ให้ใครไป ประเด็นก็คือเราจะต้องอธิบายตามกฎหมายให้ได้นะครับ หนึ่งเราจะต้องพิจารณาจากอำนวยความสะดวกแก่ประชาชน สองมันรวดเร็วไหม สามดูตำแหน่งและความรับผิดชอบทีนี้โน้ตเพิ่มครับ โน้ตเพิ่ม การมอบอำนาจนะครับตามระเบียบของกบถ.ตามระเบียบของกสจ.หนึ่งงานนโยบายไม่ควรมอบ หนึ่งงานนโยบายไม่ควรมอบ อย่ามอบเด้อ สองกฎหมายให้ปฏิบัติไม่ควรมอบ กฎหมายระบุตัวบุคคลน่ะ อย่างเช่นเรื่องของการเงินให้หัวหน้าหน่วยงานของรัฐตรวจสอบการเงินบัญชี เห็นไหมให้หัวหน้าหน่วยงานรัฐเป็นผู้อนุมัติซื้อจ้างกฎหมายบอกแบบนี้ ให้ผู้อำนวยการโรงเรียนเป็นกรรมการและเลขานุการให้ผู้อำนวยการเป็นเจ้าหน้าที่การศึกษาภาคบังคับแบบนี้เรียกว่ากฎหมายบังคับให้ผู้อำนวยการโรงเรียนเป็นประธานคณะกรรมการบริหารส่วนการวิชาการเห็นไหมครับกฎหมายบังคับกฎหมายระบุมาอย่ามอบ 3เมื่อได้รับมอบอำนาจมาแล้วอย่ามอบต่อ คนที่มอบต่อได้คนเดียวคือใครครับผู้ว่า ถ้าท่านถูกแต่งตั้งมาท่านต้องปฏิบัติหน้าที่เช่นพอเขตแต่งตั้งท่านเป็นประธานคณะกรรมการบริหารหลักสูตรงานวิชาการท่านก็ต้องปฏิบัติไงถูกแต่งตั้งมานะครับ ชัดเจนไหม แล้วก็อย่างที่4นะครับมีผลวิธีปฏิบัติราชการทางการปกครอง มีผล นะครับที่กระทบ ทางการปกครอง อย่างเช่นคำสั่งเรื่องเงินเดือนอย่างเงี้ยทำให้เขาได้สิทธิ์เสียสิทธิ์ใช่ไหมครับท่านรองผมไม่อยากเซ็นผมจะเกษียณแล้วท่านรองเซ็นเลื่อนเงินเดือนให้เลยนะ มันได้ไหมเนี่ย มันก็ไม่ควรถูกไหมครับท่านรองผมเกลียดหน้านักการพะโลงไล่ออกให้ผมหน่อย ท่านรองเนี่ยไม่ใช่ผู้แทนนิติบุคคลนะเข้าใจใช่ไหมครับเรื่องพวกนี้ท่านเป็นสัญลักษณ์ขององค์กรท่านเป็นผู้แทนองค์กร มันมีผลต่อคนอื่นเนี่ยให้สิทธิ์เสียสิทธิ์จะฟ้องไม่ฟ้องเนี่ย ทดสอบจะฟ้องไม่ฟ้องเนี่ยอย่ามอบ มันเป็นหน้าที่ของท่านโดยตรงนี่สี่หลัก และโจทย์เรื่องนี้ก็คือเป็นงานนโยบายท่านกับรองเอไปทำอะไร ไปรอบมอบนโยบายท่านจะต้องรอมอบนโยบายนะผู้อำนวยการโรงเรียน นะครับ และโรงเรียนห่างจาก80ห่างจากเขต80กิโลเมตรและวันนั้นก็ 8:30 น.แล้วด้วย ถ้าจะให้ครูมามันเร็วไหม มันสะดวกไหม ไม่สะดวก นะครับสิทธิ์ในการลากิจเขาลาไปแล้วถ้าท่านจะไม่อนุญาตคือท่านไม่อนุญาตตั้งแต่ต้นนะครับ แต่เมื่อเขาลาไปแล้วมันเป็นสิทธิ์ของเขาไปแล้ว และทุกเวลานาทีมันจะต้องมีคนทำหน้าที่เป็นรักษาการในตำแหน่งที่โรงเรียน รองดีเขาก็มีหน้าที่ไปแล้วทุกคน B C D ถ้าจะกลับมามันเร็วไหม มันไม่เร็วมันสะดวกไหมครับ มันไม่สะดวกหรอก เพราะฉะนั้นข้อนี้จึงตอบ A ครับ ยังไง A ก็ไปกับผอ.อยู่แล้ว A ก็ปลีกตัวออกไปเพราะมันจะต้องดูตำแหน่งด้วย A เป็นรองไหมครับนั่น เป็นครับถึงแม้ A เป็นวิชาการก็ตามไม่รับผิดชอบโดยตรงแต่จริงๆแล้วหน้าที่ของรองคือเป็นผู้ช่วยผู้บริหารนะครับ มันก็ต้องช่วยทุกเรื่อง ท่านรอง A ก็ไปประสานกับ C ที่ลาได้ไหมครับไปประสานกับครูได้ไหมครับเสนอแบบปลได้ครับ ท่านรองก็ไปช่วยเรื่องนี้หน่อยเพราะหลักการข้อนี้จึงตอบ A ไป จริงๆที่ผมยกตัวอย่างขึ้นมาเพื่อให้ท่านทราบว่าเวลาพิจารณา 1เราดูสะดวกไม่สะดวกด้วยนะ 2เร็วไม่เร็วด้วยนะค่อยไปดูตำแหน่งกับความรับผิดชอบ ชัดเจนไหมครับ อย่างเช่นผู้อำนวยการโรงเรียนเนี่ยในขณะนั้น ท่านรองวิชาการเนี่ยเป็นผู้ตรวจเวรยามแล้วพอดีผู้ใหญ่บ้านครับมายืมโต๊ะเก้าอี้ไปจัดงานชุมชนอย่างเงี้ย จริงๆจะต้องให้รองดีซึ่งเป็นบทแต่ไปเที่ยวทะเลแล้วอ่ะ สะดวกไหมเนี่ย มันไม่สะดวกคนที่จะลงนามอนุญาต ก็เป็นท่านรองในขณะนั้นนั่นแหละก็คือเรานอกเหนือจากตำแหน่งแล้วยังดูอะไรด้วย ดูการอำนวยความสะดวกแก่ประชาชนด้วยมันสะดวกไหมรวดเร็วไหมในขณะนั้นเพราะฉะนั้นผู้บริหารจะต้องใช้โดยพินิจประกอบ3เรื่อง อำนวยความสะดวกรวดเร็วตำแหน่งเอาตัวนี้มาจับ และท่านต้องกำกับด้วยนะครับ ว่าการมอบเมื่อกี้ ให้ยืมโต๊ะเก้าอี้ไปกี่ตัวกี่ตัวให้นับด้วยลงลายมือชื่อด้วยนะท่านจะต้องกำกับไม่ใช่มอบแล้วมอบไปเลย อันนี้คือประเด็น ทีนี้ ข้อสอบอยู่ตรงไหน ปฏิบัติราชการแทนเอาใหม่ๆผมลืมเขียนอันนึง ผมลืมเขียนรักษาราชการแทน น้ำ หมด ทดสอบ พูดจนน้ำไหลไฟดับหมดทั้ง3ตัวเลยทีนี้ไม่สายคงไม่หมดเนาะ ไม่สายคงไม่หมด ถ้ารักษาราชการแทนย้อนมาดูนิดนึงครับเราจะดูอาวุโสทางราชการ ข้างบนนี้นะ หน้า126ตรงนี้ ปฏิบัติราชการแทนเมื่อกี้ผมพูดไปแล้ว ปฏิบัติราชการแทนใช้สองคำคือคำว่าคำนึงกับพิจารณา แต่รักษาการในตำแหน่ง รักษาการในตำแหน่งกับรักษาราชการแทนใช้คำว่าควรยึด หลักอาวุโสทางราชการควรยึด อาวุโสทางราชการเนี่ยผมกลัวเขาออกกพจังเลย ถ้าเป็นข้าราชการกพเราจะดูอะไรก่อนดูระดับ ของพวกท่านเนี่ยของพวกเราคือข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาเรายึดวิทยาฐานะ ไม่ได้ดูที่หัวงอกนะครับใครอาวุโสกว่า ดูที่วิทยาฐานะ ใครสูงกว่าคนนั้นก็อาวุโสกว่า ถ้าเท่ากันล่ะ ก็ดูว่าใครเลื่อนก่อน ถ้าคำสั่งออกพร้อมกันเลยเลื่อนพร้อมกัน นะครับค่อยไปดูเงินเดือน เงินเดือนเท่ากันอีกก็ค่อยไปดูอายุราชการไปดูเครื่องราช ไปดูอายุตัวตามลำดับ อันนี้คือตามลำดับ นี่เป็นข้อสอบด้วยนะครับ ดูอะไรก่อนดูวิทยาฐานะ เมื่อกี้เนี่ยก็มีข้อสอบหนึ่งข้อใครอาวุโสกว่ากันเนี่ย กอไก่หัวงอกมากกว่ากันเนี่ย ขอไข่มีอำนาจแฝงในโรงเรียนมากกว่ากัน รู้จักไหมอำนาจแฝงเป็นยังไง ซุมเจ้าพ่อเจ้าแม่อำนาจแฝงมากกว่ากัน ให้ตอบวิทยาฐานะอีกครั้งหนึ่งนะครับถ้าปฏิบัติราชการแทนปฏิบัติราชการแทนคำนึงอิสระ พิจารณาอำนวยความสะดวกรวดเร็วตำแหน่งแต่ถ้ารักษาการในตำแหน่งควรยึดหลักอาวุโสทางราชการ นะครับ ไปดูข้อสอบเลย เรา เน้นบริหารจัดการเรื่องเวลานิดนึง ไปดูข้อสอบเลย ชี้เป้าประเด็นแรกนะครับลองมาดูหน้า 127 ตรงนี้นิดนึง ท่านมาดูวงเล็บ3ตัวนี้มีข้อสอบ1ข้อชี้เป้าเลยนะครับวงเล็บ3คือเลขา ข้อสอบเคยถามว่า ท่านเลขาธิการกพฐไม่สามารถมอบอำนาจให้ใครได้ กอไก่รองเลขาขอไข่ผู้ช่วยเลขาคอควายผอสมสหลักการก็คือ จะต้องเป็นนิติสัมพันธ์ทางกฎหมายคือต้องเป็นผู้ใต้บังคับบัญชา ข้อความสุดท้ายใช้คำว่าหรือผู้ว่า ผู้ว่าคือข้อยกเว้นเขียนไว้นะครับข้อยกเว้นตามพรบระเบียบบริหารราชการแผ่นดิน เขาจึงใช้คำว่าหรือมาเป็นตัวอธิบายหรือ อย่างเช่นงานลูกเสืออย่างเงี้ย งบประมาณเป็นของสวท ลงมาที่จังหวัดอย่าลืมนะใครเป็น ใครเป็นประธานคณะกรรมการอาวุโสจังหวัด ก็คือผู้ว่านั่นแหละเห็นไหมอาจจะมอบเรื่องนี้ได้ เด็กส่วนหนึ่ง นะครับก็เป็นเด็กของสวทนั่นแหละเด็กการศึกษาขั้นพื้นฐาน และเด็กพิการใช่ไหมครับเด็กพิการเป็นเด็กพื้นและการสงเคราะห์ใครเป็นประธานคุ้มครองเด็กในจังหวัดก็ตอบผู้ว่าเพราะนั้นบางอย่างบางเรื่องอาจจะต้องมอบผู้ว่าได้ นะครับมันจึงใช้ว่าหรือผู้ว่า ผู้ว่าจึงเป็นคนเดียวที่ไม่ใช่ผู้ใต้บังคับบัญชา ซึ่งพรบระเบียบบริหารการแผ่นดินเอาเป็นข้อยกเว้นตัวนี้มาให้ จำว่ามีแค่ผู้ว่าเท่านั้นแหละที่มอบได้ที่เหลือจะต้องนิติสัมพันธ์ และสังเกตนะครับไม่มีครูนั่นน่ะ ทีนี้ย้อนลงมาดูวงเล็บ5นะครับ ข้อสอบ1ข้อเขาถามว่าข้อใดไม่สามารถมอบอำนาจให้ปฏิบัติราชการแทนผู้อำนวยการเขตได้ ข้าราชการในเขตหรือผู้อำนวยการสถานศึกษา มันมีข้อหนึ่งที่บอกว่าครูเชี่ยวชาญใช่ไหมครับก็ข้อนั้นแหละไม่ใช่ จะให้ครูมาเป็นผู้บังคับบัญชาของผู้อำนวยการโรงเรียนได้ไหม ไม่ได้ครับ นี่คือประเด็นทีนี้ระเบียบท่านดูดีๆนะครับวงเล็บ5วงเล็บ6ถ้าผอ.เขตจะมอบให้เป็นไปตามระเบียบเลขา ถ้าผอ.โรงเรียนจะมอบให้เป็นไปตามระเบียบของกสจ.ซึ่ง2ระเบียบนี้1นโยบายไม่ควรมอบ2กฎหมายให้ปฏิบัติไม่ควรมอบ เห็นไหมครับ3เมื่อได้รับมอบอำนาจมาแล้วต้องปฏิบัติอย่ามอบต่อ4ถ้ามีผลต่อทางการปกครองไม่ควรมอบอันนี้คือถอดออกมาจากระเบียบ2ตัวนี้แล้ว นะครับ การมอบต้องมอบเป็นหนังสือหนังสือคือหนังสือสั่งการนี่แหละข้อ75โจทย์ถามคำหนึ่งถ้าคำหนึ่งให้ตอบอิสระ ข้อ76ให้ตอบตามแล้วสอบไปก่อนมอบเป็นหนังสือตอบขอไข่ ข้อ77งานหลักสูตรการสอนโรงเรียนต้องสอนเองนะครับตัวนี้ทำเองสอนเอง นิติกรรมสัญญาเช่นสัญญาจ้างพนักงานราชการตัวนี้เขตก็ทำให้ใช่ไหมครับ บัญชีใบเสร็จใบสำคัญรับเงินก็เราก็ส่งเขตได้ไหมครับตอนนี้ งานบุคคลหลายตำแหน่งนะครับที่เขตสรรหาให้ ข้อ78ตัวนี้เป็นข้อสอบเดิมขอไข่ ลาศึกษาต่อเนี่ยไม่ต้องนำส่ง ขอไข่บอกว่าต้องมันเลยผิดถือเป็นเงินรายได้สถานศึกษา ผมชี้แจงอย่างนี้นะครับตั้งแต่ข้อ75เป็นต้นไปเนี่ยจนถึงข้อในกฎหมายตัวเนี้ย ผมไม่ได้แต่งเองสักข้อเลยนะ เป็นข้อสอบสนามจริงทุกข้อนะครับ ย้ำนะผมจะบอกให้ ถ้าเราเข้าใจเฉลยนะ และก็คิดตามทันเนี่ยผมบอกเลยท่านจะแทบไม่ผิดเลยกฎหมายตัวเนี้ย มาตรา46คนเดียวที่มอบต่อได้คือผู้ว่า มาตรา47พิจารณาอำนวยความสะดวกรวดเร็ว ตำแหน่งและความรับผิดชอบ ข้อ80 ถ้าถามพิจารณา ให้ตอบอำนวยความสะดวกก่อนงองูนะ ไหมข้างล่าง ข้อนี้มันถูก2ข้อนะครับงองูกับกอไก่แต่มากที่สุดมันต้องฟันธงไปที่งองูก่อน ข้อ81ผู้รับมอบถามผู้รับมอบถ้าถามผู้มอบต้องกำกับผู้รับมอบต้องปฏิบัติตามวัตถุประสงค์ ข้อ82ผอ.เขตจะมอบอำนาจให้ในเขตผอ.เขตตอบระเบียบเลขา ถามผอ.โรงเรียนข้อ81ก็เป็นไปตามระเบียบของกสจ.ข้อ81นี้ข้อสอบเดิมใช้คำว่าระเบียบของคณะกรรมการเขตนะครับ ข้อ82ปฏิบัติราชการแทนเป็น2อย่างคือเป็นทั้งกระจายและ มอบ แต่รักษาราชการแทนหรือรักษาการในตำแหน่งเนี่ย2อย่างเนี้ยเป็นการมอบอำนาจข้อ83นี่ขอไข่ ข้อ84ออกนิยามบางอย่างบางเรื่องแทนตนเราใช้คำว่าปฏิบัติราชการแทน แต่กรณีโรงเรียนนะครับกรณีโรงเรียนที่ไม่มีผู้อำนวยการโรงเรียนหรือมีแต่ไม่สามารถปฏิบัติหน้าที่ราชการได้ใช้คำว่ารักษาการในตำแหน่ง ผู้อำนวยการเขตครับไม่มีหรือมีไม่สามารถปฏิบัติการได้ให้ใช้คำว่ารักษาราชการแทนเหมือนเดิม ข้อ85พูดถึงในระดับโรงเรียนจึงใช้คำว่ารักษาการในตำแหน่งกอไก่ ข้อ86พูดในเขตใช้คำว่ารักษาราชการแทนขอไข่ ข้อ87เราจะดูวิทยาฐานะท่านขีดทับไปด้วยท่านเขียนระดับเข้าไปด้วย เผื่อมันออกตัวนี้ถ้าของกพเราจะเทียบระดับ ถ้าของข้าราชการครูบุคลากรการศึกษาเราจะดูวิทยาฐานะ ข้อ88พูดในโรงเรียนก็คือผอโรงเรียนใช่ไหมครับคนที่แต่งตั้งณปัจจุบันคือท่านผอเขตคอควายให้ทำหน้าที่รักษาการในตำแหน่งนั้น ข้อ89ถ้าในเขตมีเพียงคนเดียวคือเป็นเลยนะครับอันนี้คือยังเป็นเรื่องเดิมเพราะเขตไม่ได้รับการปรับปรุงแก้ไข ข้อ90ถ้าหลายคนก็ต้องให้ท่านเลขา บังเอิญว่าข้อ90นี้เป็นข้อสอบจริงล่าสุดของท่านรองเขตนะครับตัวนี้ ท่านเลขาแต่งตั้ง ถ้าพูดถึงในระดับรัฐมนตรีให้คณะรัฐมนตรีแต่งตั้งข้อขอไข่ การกระจายอำนาจ นะครับเรื่อง management เนี่ย ไม่กระจายอำนาจไปให้ใครก็ตอบท้องถิ่น ไปที่กสจ.ไปที่เขตไปที่สถานศึกษานะครับ แล้วก็สั่งบรรจุแต่งตั้งครูผู้ช่วยอันนี้ก็น่าสนใจนะครับถ้าเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนเพราะเราจะสอบตัวนี้ และมันเป็นเรื่องใหม่ ก็คือผู้อำนวยการโรงเรียนโดยความเห็นชอบของกคศ ใช้คำว่าโดยความเห็นชอบ นะครับ ตามนี้ อีกประเด็นหนึ่งครับพรบแก้ไขเพิ่มเติม คำสั่งคสช.